Poppy Playtime on Roblox ครับ เป็นยังไงไปดูกัน Chapter หนึ่งฮะ New Game บอกเลยว่าไม่เคยเล่น สวัสดี ขอต้อนรับ ฮะ สมุดเขียว คือรู้แหละว่ามันต้องไปแบบไปข้างตรงนั้นอะแต่แบบก็ ก็ไม่ไม่ไปอะขอสำรวจก่อนนะ อ๋อ มีช่องประมาณนี้อยู่ วิ่งได้ไหม Control Space ไม่ได้ เอ๊ะ ต่อให้ไปก็ไปไม่ได้อ้าวไปได้นี่หว่าอ้าวไปไม่ได้ ข้ามได้ เกมนี้มันเกี่ยวกับอะไรนะ เหมือนว่า Poppy wants to play ใช่ไหม เหมือนจำได้ว่ามันเป็น อ๋ออ๋อนี่มี security code เหรอ อ่า โอเค เดี๋ยว reset เรามาดูกัน เหมือนแบบว่า อ้าว อ๋อ อันนี้ต้องให้เข้าเหรอ เอาลำดับใช่ไหม อืม เหมือนผมไปดูคนอื่นนะครับ หมายถึงว่าตัว Poppy Playtime แท้ๆ มันคือเกมที่พูดถึง เอ่อ ตุ๊กตาที่มันมีชีวิตขึ้นมาจากโรงงานผลิตใช่ไหม แล้วผมต้องกดอะไรเนี่ย เราต้องลำดับตามนี้ไหม เขียวเหลืองชมพู เอ้ย แดงเหลืองชมพูเขียว แดงเหลืองชมพูเขียวไหม ลองดู หรือจะเป็นบนสมุด แดงเหลืองชมพูเขียว ไหนลองดูสิ แดงเหลืองชมพูเขียว เอ้ย ได้ง่ายๆ easy กด E ได้ไหม เอ้ย ได้กล่องอีกแล้ว สะสมกล่องเหรอ อ๋อ Playtime Grab Pack ก็คือต้องเอาแขนมาใช้เหรอ ขอแขนหน่อยครับโอ้นี่ไงดูจบแล้ว ได้แล้ว Grab Pack ยิงใช่ไหมอึ๊บโอเค ได้ Grab Pack แล้ว นี่ไง มือ มือฮึบเออโอเค ต้องใช้มือชน Playtime วุกกี้อ่า Playtime Design โอเค ก็อธิบายเรื่องของความเป็นมาบริษัทนะเนาะ อ๋อ ทำจากโพลีเอสเตอร์สี blue ชื่อฮักกี้วักกี้นะฮะ เป็นของที่ขายดีมาก โอเค ไปห้องสีน้ำเงินก่อน เพราะว่าห้องสีน้ำเงินไปได้ อ้าว ไม่ได้ ได้ยินเสียงอะไรไม่ดีเลย อ๋อ เสียงเหมือนไฟฟ้าไม่ได้เหรอ Open this and door magically disappear ครับ Open แล้วจ้ะ Open แล้ว ไม่ได้ Come to ใช่ไหมอ๋อ เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆ Key เหรอ อ๋อ หยิบแล้วมั้ง อ้าว โอเค กุญแจอยู่ตรงมือ โอ้เราไม่เห็นเนาะ เอ๊บกดปุ่มได้ไหม ไม่ได้ ทำไมมันอยู่สูงจังเลย นี่ปุ่มอะไร หนึ่ง ฮึบฮึบ โอเค กดสองอันติดแล้ว เปิดได้ อ่าโอเค make a friend เหยียบได้ไหม แนะนำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ อะไร มืออะไร ไม่รู้จักได้ไหม ไม่รู้จักได้ไหมเพื่อนใหม่นะ ต้องเข้าไปใช่ไหม เฮ้ย ตกใจ มาพังอะไรตอนนี้นะฮะ เฮ้บเฮ้บเฮ้บไม่มีใคร เหมือนเป็นแขนหยิบของตู้เกมครับ ระหว่างนี้กดอะไรดูได้ไหม ฮึบ กดไม่ได้ จอไม่ติด ต้องเดินขึ้นไปข้างบนแล้วล่ะ เอ้า อะไรเนี่ย ปุ่มแดง เฮ้ย ปุ่มแดงใส่สีแดง อ๋อ โอเค ก็ต้องเก็บให้ครบเหรอ ปุ่มขาว ปุ่มเขียว ใช่ไหม ไม่น่ายากนี่ ไม่น่าจะมีใครอยู่แถวนี้ด้วย ปึ๊บ สีเขียวได้แล้ว สีขาวได้แล้ว สีน้ำเงินนี่สิ อ่ะ ได้ละ เอามือลงได้ไหม มือนี่ตัวหลอนเลยเนี่ย นายเอามือลงก่อนได้ไหม ปึ๊บ เรียบร้อย แล้วไง กดคลิก โอ้ แขนไปแล้ว แขนไปแล้ว ทำอะไรนะ เอากล่องมา วางให้เรา เป็นเหมือนปุ่มอะไรสักอย่าง อ๋อ เป็นมือ นี่ไง มือด้านซ้าย ขวาสิ มือด้านขวา เฮ้ย มาแล้ว สองมือเลย เอาไปยันได้นะครับ ได้เวลาไปเปิดประตูห้องถัดไปแล้วฮะ เอ้ย ก็แค่เสียงดังแล้วเอ้ย แล้วก็ไปห้องนู้นใช่ไหม โอเค เรามีครบสองมือแล้ว ไป อุ้ย โอ้ย ไอวิดีโอ never get you down เหรอ หลอน อย่างหลอน ทำไงอะ ไปไหนไม่ได้ ก็แค่เปิดปะ เฮ้ย Poppy หาย Poppy หาย เอาไงล่ะ ฮักกี้ฮักกี้ เอ้ย ไม่เคยชินกับเสียงนี่เลย อ๋อ นั่นไง ได้มือครบแล้วก็ต้องใช้มือใช่ไหม สวัสดีครับมือ ไปต่อ อ๋อ อันนี้ที่ขวาใช่ไหม ที่ต้องลง เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง อันนี้ล่ะ มีลำดับดีจังเลย โอเค เอ้า อ๋อ นี่ไงเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง แล้วก็เบอร์หนึ่งติดแล้วมาเปิดไฟก่อนเหรอ ไม่ได้นะ เบอร์หนึ่ง แล้วก็เบอร์สอง เออ โอ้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  สายพานพาเราไปไหน เราหนีขึ้นไปไม่ได้ด้วยนะ เร็วกว่าที่เรานี่เยอะเลย สายพานพาเรามาที่โรงงานการผลิต ปึ๊บ เครื่องเปิดแล้ว เฮ้ย มาอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งนะฮะ เป็นโรงงานผลิต อ้าว นี่ need power คลิก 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 เราต้องไปเปิดไฟใช่ไหม คือเราไม่จำเป็นต้อง nobody live without a toy โอเค ต้องออก ไป ต้องมีตุ๊กตาถึงจะออกไปได้นะครับ ของเล่นหรือตุ๊กตาพวกเนี้ย แต่ตอนนี้เราต้องการ พลังงานไฟฟ้านะครับ คิดว่าน่าจะอยู่นี่ อืม อ๋อ นี่ไง มีวิดีโอให้เราเก็บ ครับ ระหว่างนี้ก็เปิดไฟด้วยนะฮะ เปิดไฟจ้ะ โอเค หนึ่ง เดินมาทำไมเนี่ย อ๋อ นี่ไง ปึ๊บ โอเค ไฟติดแล้วมั้ง ได้ครบแล้วนี่ ไหนวิดีโอสิ มีอะไรให้เราดู
So, Stella, what made you want to work at the Playtime Co. factory?
Playing with toys when I was young
อืม เล่นกับ
so magical.
มัน เทียมมากเลย
I could go straight from my bedroom floor to do.
อ๋อเหมือนการทำงานในโรงงาน ของเล่นนี่มัน
Sometimes, though, I really
เจ๋งมากนะ เพราะว่าฉันก็ชอบสมัย เด็กๆที่มีของเล่นเนี่ย
to being a kid.
มันได้ความรู้สึกที่ดีมากเลย อะไร เงี้ย
Not just kids, but older.
ปึ๊บ อ้าว
I don't think anyone ever really
power ไม่พอเห รอ
like an adult. Your body
เราเปิดให้ครบแล้วไม่ใช่เหรอ
older. People to ever live are
นั่นไง นั่นไงนั่นไง
still younger than those. So I guess everyone is always young relative to something,
เฮ้ย ของเล่นได้แล้ว
right?
ปึ๊บ ส่งได้ไหม
All right, I
เออ จะตันไหม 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 เอ้ย เราได้ของเล่นมาแล้ว น้องหมา เล็กหนึ่งตัว โอเค สบายสบายครับ ออกไป เราถึงจะออกได้ yes ไปกันต่อครับ ไอ้ Poppy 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 ขึ้นบันไดได้ไหม Poppy ขึ้นบันไดได้ไง เอ้ย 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 หายไปไหนแล้ว ฮะ เพลงซะตื่นเต้นคือหายไปแล้ว อ่ะโถเอ้ย หรือติดบันได หรือตัวสูงเกินติดบันไดนะฮะ อ๋อ ไปไหนละ หาย เราใช้วิธีโดดจากชั้นสองลงไปนะครับ ไปเข้าหน้าห้องพอดี ปึ๊บ ว้าว <laughs> ทำไมอ่ะ เอาใหม่ ทำไมอ่ะ ทำไมเราโดดลงจากชั้นสองไม่ได้
Feeling too.
โดดลงไป จะตายไหม
Sometimes though, I really,
ไม่ตายหรอกมั้ง
really wish I could
เห็นไหม ไม่ตาย แสดงว่าเมื่อกี้เขากะให้เรา
I mean,
โดน
it's weird, 'cause adults are just kids.
นี่ไง มาแล้วเรียบร้อย
I don't think anyone ever really
ได้แล้ว ได้ตุ๊กตาแล้ว
an adult. Your body just gets older
งานนี้ผมต้องวิ่งยังไง
and then you die. Poof!
Checking toy
Human bodies just
เนี่ย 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 แล้วเราต้องเอามือดันเหรอ
treat even while being way older than a person. I mean,
เอานะไป
oldest people to ever live are still younger than them.
ฮึบ เอ้ยเออ นี่ไง นี่ไง นี่ไง
I guess everyone is always young.
แล้วจะเอายังไง ต้องวนเหรอ
Some.
ต้องวนซ้ายวนขวา ฮึบ นี่อย่างงี้เหรอ วิ่งอ้อมอย่างเงี้ยเหรอ เพื่อให้เขาวิ่งตามเราไม่ทันอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ย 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 นี่ เราต้องวิ่งตามเราไม่ทัน นี่ เอ๊ะ นี่ เอ๊ะ เห็นไหม เห็นไหม ไอ้ Poppy ก็จะวิ่งตามเราไม่ทัน ก็จะไปติดอยู่ตรงนั้นนะครับ นั่นล่ะ กระจอกมาก รอด รอดแล้วไงต่อ แค่นี้เหรอ อ้าว เฮ้ย ถ้าเราวิ่งด้านนู้นไม่ได้ เราก็ต้องวิ่งหนีเข้า ห้องนี้เหรอ อ่า มีช่องนี้ไปต่อ สบายสบาย แล้วจะให้เราเปิดช่องทำไมนะ อุ้ย แล้วทำไมนายมา โอ๊ยโอ๊ยทำไมนายเอามือมาโผล่อย่างนั้น อ่านาเอ้าโกง เอ้าโกง แล้วนั้นอะไร เฮ้ย อันนั้นโกง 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 ทำไมโรงงานนี้มีหลายตัวจัง เอ้า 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 ไปต่อไม่ได้ ไปต่อไม่ได้ เอ้า ซ้ายขวา ซ้ายขวา ปึ๊บ ออกได้ไหม ไม่ได้ ต้องไปด้านนู้น แห่แน่ อ้าว ไม่ได้เหมือนกัน อ้าว ติดเลยฮะ ติดเลยฉัน อ้าว ติดแล้ว อ้าว ขึ้นไม่ได้ ก็ไปได้ทางเดียวครับ ซ้ายหรือขวา อันนี้ก็ตัน เหมือนจะเป็นเขาวงกตนะ แต่บังคับเดินทางเดียว ไม่มีเนาะ นี่เหมือนกลับมาที่เดิมเปล่า ใช่จริงด้วย มาแล้ว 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 หนี แล้วจะหนีเขายังไงพ้น โอ้ โอเค พ้นละ Get box อ้าว เรียบร้อย เก่งไง ฮิฮิ
Zero zero six.
โอ้ จับตุ๊กตามาทดลองแล้ว
Prototype. Coordination and
ไม่เอา ไม่อยากฟัง น่ากลัว
within his skill set.
No stop danger turn around ออกไป
Other experiments.
อ่ะ ที่หนีมาเนี่ย น่ากลัวกว่าอีกครับ
Throw still.
ขอวิ่งไปด้านนี้เถอะ
Today's events are no doubt in relation to him.
โอ้โห สี
His absence,
แขนกับสีห้องนี่เบอร์เดียวกันเลยนะครับผม
which should have under and disposed of
ไปต่อฮะ
secure location. I'm not worried about myself. One breakthrough and I'll be back.
นี่
Onwards,
เจ้าตุ๊กตา
those who are beneath us understand
ไม่ได้ดูน่ารักเลย เฮ้ย
of.
อ้าว you finish the game จบแล้วเหรอ แค่นี้เหรอ ง่ายจัง โอเค ก็เท่านี้ครับ <laughs> เจอกันใหม่ตอนหน้าครับ สำหรับตอนนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ทำไมจบง่ายๆอย่างนี้เลยอ่ะ เออ อ่า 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 ก็ได้ครับ